วินาทีเบลล่าเจอน้องพีน้องธีร์ครั้งแรกสองหนุ่มแตกต่างกันชัดเจน เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเมื่อทางด้านบีมกวีพาภรรยาออยอติพรและลูกชายฝาแฝดน้องทีน้องพีไปร่วมเดินงานพรมม่วง ที่มีเหล่าบรรดาดาราคนบันเทิงแห่ไปร่วมงานกันอย่างมากมาย และทางด้านครอบครัวของบีมกวีได้ไปร่วมประกาศรางวัลในงาน Nine Entertain Award 2023 ด้วยล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาโพสต์คลิปในวันงานพรมม่วงของลูกชายฝาแฝดน้องพีน้องธีร์ซึ่งงานนี้ได้เห็นโมเมนต์น้องทีน้องพีเจอกันกับเบลล่ารานีซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้เบลล่ารานีอดใจไม่ไหวเข้ามาขอถ่ายรูปกับน้องทีน้องพีเองเลย โดยทางด้านน้องพีเข้ากับคนง่ายนั้นก็ได้เดินเข้าไปถ่ายรูปเนียนจับกระโปรงพร้อมยอมให้พี่เบลล่าจับมือแต่โดยดีแต่ในขณะด้านน้องทีที่ไม่ยอมเข้าใกล้คนแปลกหน้าก็ไม่ยอมเข้าไปถ่ายจนทางด้านบีมกวีได้เข้าไปอุ้มเลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักความต่างของทั้งสองแฝดจะน่ารักขนาดไหนไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ